เมสซี่ครับเตรียมทำลายสถิติอีกแล้วนะครับกำลังจะมีการประมูลเสื้อของ lionel messi นะครับตัวที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกสำหรับใครที่อยากได้เสื้อของเมสซี่นะครับต้องบอกว่าเตรียมเงินให้พร้อมเลยนะเร็วๆนี้นะครับจะมีการประมูลเสื้อเมสซี่ราคาโดยประมาณนะครับที่คาดการประมาณ15ล้านเหรียญสหรัฐหรือแปลงเป็นเงินไทยโดยประมาณ527,850,000 บาทเท่านั้นเองนะก่อนที่จะไปดูนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับผมเสื้อของ The King Lionel Messi นะครับกำลังจะถูกมาประมูลโดยบริษัท AC Momento นะครับบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานะครับคาดว่าจะได้ราคาสูงทำลายสถิติเดิมนะครับสำหรับสถิติเก่าที่มีการประมูลนะครับไปในราคาแพงที่สุดของเสื้อนะเป็นของไมเคิลจอร์แดนตำนานนักบาสเกตบอล NBA นะครับที่ใช้ในรอบชิงชนะเลิศกับทีมชิคาโกบูลครับในปี 1998 ซึ่งตอนนั้นประมูลจบที่ราคา 10 ล้านจุด1ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ351ล้าน9แสนบาทไทยนะโอ้โห แต่ละตัวนะต้องบอกว่าแพงๆนะครับล่าสุดนะครับบริษัทเดิมนะครับเตรียมนำเสื้อแข่งของ The King ชุดที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ครับออกมาประมูลซึ่งคาดว่าราคาจะได้ประมาณ10ล้านเหรียญสหรัฐหรืออาจจะมากกว่าถึง15ล้านเหรียญสหรัฐเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งนั่นจะทำให้ชุดของ The King Lionel Messi ทำลายสถิติ ของตำนานนักบาสเกตบอลในทันทีนะครับก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับแบบว่าไม่รู้จะเอาเงินไปซื้ออะไรแล้วนะเสื้อของเมสซี่นะครับลองประมูลดูได้ประมาณ500ล้านบาทไทยเท่านั้นเองนะครับเป็นเสื้อชุดแชมป์โลกเลยนะไม่ได้หากันง่ายๆนะครับจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมฟรีได้ตั้งแต่วันที่30พฤศจิกาถึง14ธันวาคมนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ